สวัสดีครับสำหรับลูกค้านะครับที่ใช้ Suzuki Swift นะครับ เรามาดูงานติดตั้งนะครับ ตัวกล้องบันทึกขณะดับเครื่องยนต์นะครับ หน้าหลังนะครับนะครับ เรามาดูงานติดตั้งกันเลยนะครับ งานติดตั้งก็กล้องหน้านะครับ ก็จะเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับนะครับ ตามขอบตามอะไรเก็บให้เรียบร้อยครับ มุมมองจากแถวสองนะครับ เห็นไหมครับลูกค้าตัวกล้องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ก็จะขยับลงมาอีกหน่อย เพราะว่า เหตุผลนะครับรถลูกค้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ไม่มีกล้องหลัง แต่ตัวกล้องเป็นกล้องมองหลังนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเนี่ยตัวกล้องก็จะทำงานปกตินะครับเนี่ยเริ่มทำงานแล้ว แล้วเรามาดูกันนะครับ เมื่อเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับเนี่ยเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังนะครับลูกค้าเนี่ยเป็นกล้องมองหลังแบบเนี่ยเต็มจอเลยนะครับ เป็นจอเล็กนะครับ แต่ว่าความชัดนี้ชัดแน่นอนนะครับ แล้วกล้องหลังเราเก็บไว้ตรงไหนนะครับ เก็บไว้ข้างในเลยครับ ผ่านฟิล์มนะครับ เห็นไหมครับ ผ่านฟิล์มยังชัดนะครับ แล้วเรามาดูนะครับว่า ช่างเก็บไว้ตรงไหนนะครับ เนี่ยกล้องหลังเนี่ยจะอยู่ข้างในนะครับ ลูกค้าอยู่ข้างในเลย ฟิล์มมืดๆแบบนี้เลยนะครับนะครับ ก็จะเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ Suzuki Swift ก็จะเห็นสายนิดหน่อยนะครับ สายตัวนี้ครับลงมาหน่อย แต่ก็จะเนียนนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือกล้องหลังนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ มุมมองนะครับ แล้วมุมมองจากกล้องหน้านะครับ เห็นไหมครับลูกค้า มุมมองกล้องหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ดูจากแถวสองนะครับ ก็จะเรียบร้อยดีนะครับ ตามขอบต่างๆนะครับ ตัวกล้องนะครับก็จะบันทึกหน้าหลังนะครับ การจอดหรือดับเครื่องยนต์นะครับ ลูกค้านะครับ ตัวกล้องไม่ได้บันทึกตลอดนะครับ มันมีตั้งค่าบันทึกตลอดกับบันทึกต่อเมื่อมีการเดินผ่านนะครับ ลูกค้าตั้งไว้นะครับ บันทึกเมื่อการเดินผ่านนะครับ ถ้ามีการผ่านหน้าหรือหลัง ตัวกล้องจะตรวจจับหรือบันทึกทันทีนะครับ ปลอดภัยนะครับสำหรับที่จอดรถไว้ตามตลาดห้างนะครับ มีใครเฉี่ยวชนนะครับ หรือแค่ผ่านนะครับ ก็จะตรวจจับทันทีนะครับ สนใจนะครับ ให้ลูกค้าติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับรับชมสวัสดีครับ